โรงเรียนบ้านปวนพุ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลางประจำตำบล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลปวนพุ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย มีพื้นที่ ยี่สิบสอง ไร่ สองงาน สามสิบเก้า ตารางวา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบ คน มีข้าราชการครูจำนวน สิบเจ็ด คน และมีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน ปัจจุบันมีนายมิตรชัยพลชา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีนายดามพานิกร ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านปวนพุ มีการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งหมด สี่ ฝ่ายประกอบไปด้วย ฝ่ายบริหารทั่วไปมีนายเกรียงศักดิ์คำมงคุณเป็นหัวหน้าฝ่าย ฝ่ายบริหารวิชาการมีนางปานาแถลงกันเป็นหัวหน้าฝ่าย ฝ่ายบริหารงบประมาณมีนางสาวสิรินาถโคชาเป็นหัวหน้าฝ่าย และฝ่ายบริหารงานบุคคลมีนางประรัชยาพลชาเป็นหัวหน้าฝ่าย โรงเรียนบ้านปวนพุได้มีการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้และรู้จักคิดวิเคราะห์ ดังปรัชญาโรงเรียนที่ว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียนคือ สีแสดดำ คำขวัญประจำโรงเรียนคือ เรียนดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำพอเพียง วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ มุ่งพัฒนาเด็กและผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรมนำความรู้สู่ความเป็นเลิศ ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีกายภาพดีเอื้อต่อการเรียนรู้ พัฒนาครูสู่มืออาชีพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประสานความร่วมมือกับชุมชน อัตลักษณ์ประจำโรงเรียนคือ น้อมนำพอเพียง ยิ้มง่าย ไหว้สวย และมีเอกลักษณ์ประจำโรงเรียนคือ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งตำบล หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านปวนพุมีหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีแหล่งเรียนรู้ที่ครบครัน เพื่อให้ผู้เรียนได้สืบค้นข้อมูลอย่างหลากหลาย เช่น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้องศิลปะดนตรี โรงเรียนบ้านปวนพุมีการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เน้นการทำงานอย่างเป็นระบบ มีการประชุมร่วมปรึกษาหารือและแก้ไขปัญหาร่วมกัน ทำให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องในทุกๆด้าน เช่น พัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาคุณภาพครู และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ตลอดจนมีส่วนร่วมกับชุมชน ด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทางโรงเรียนบ้านปวนพุได้ส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียนในด้านต่างๆ ตามความถนัดและความสนใจ เช่น ดนตรี กีฬา และทักษะทางวิชาการ ทำให้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทั้งในระดับอำเภอ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับจังหวัด ด้านการพัฒนาคุณภาพครู ทางโรงเรียนบ้านปวนพุมีการพัฒนาระบบการบริหารจัดการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะการปฏิบัติงานอย่างสร้างสรรค์ และมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ และมีความสามารถในทุกๆด้าน สร้างคนดี สร้างคนเก่ง มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำพอเพียง โรงเรียนบ้านปวนพุ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล